ประเด็นที่ศาลท่านไม่อนุญาตนะครับให้คุณทักษิณนะเดินทางออกนอกประเทศไปประเทศกาตาร์นะครับทั้งที่ มีนะครับมามีเหตุผลนะครับที่คุณทักษิณบอกว่าเสนอเรื่องขึ้นมาเนี่ยครับเพื่อว่า เนื่องจากเจ้าของนครกาตาร์นะครับเขาเชิญคุณทักษิณมานะครับแล้วเพื่อไปร่วมงานนะครับนะแล้วในโอกาสที่จะ ไปร่วมงานนั้นก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคือโดนัลด์ทรัมป์นะครับนะ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณทักษิณเนี่ย ได้มีการพูดคุยในเรื่องของการเจรจากำแพงภาษีของประเทศไทยด้วยซึ่งจะเป็นคุณกับประเทศไทยถูกไหมครับนะแต่ว่าก็หลายๆคนนะครับไม่ว่าทนายความหรือผู้วิพากษ์วิจารณ์อะไรของฝั่งของคุณทักษิณเนี่ยท่านก็รู้สึกเสียดายนะครับที่ศาลไม่อนุญาตนะครับนะ เพราะว่าเขาก็อยากคิดว่าการที่อนุญาตให้คุณทักษิณไปเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับประเทศชาตินะครับนะผมก็อยากจะบอกกับทางท่านทนายความหรือคนที่อยู่ฝั่งคุณทักษิณทั้งหลายนะครับนะที่ศาลท่านไม่อนุญาตนะครับนะสำหรับผมนะผมคิดได้เลยว่าก็ เขาไม่เชื่อถือคุณทักษิณไงครับว่าข้อมูลคุณทักษิณที่คุณเอามาพูดมาอ้างเนี่ยนะครับนะเขาเชื่อว่ามันไม่มีน้ำหนักพอนะครับเพราะว่าความเชื่อมั่นของตัวคุณ ทักษิณนะครับนะมันลดลงลดน้อยลงนะเพราะการกระทำที่ของที่ผ่านมามันมีหลายเรื่องที่ไม่สามารถที่จะเชื่อถือท่านได้นะครับนะกรณีอย่างที่ แพทยสภามีมตินะครับนะมันก็เห็นเป็นส่วนหนึ่งละนะครับที่มันจะบ่งบอกได้ว่ากรณีท่านป่วยชั้น 14เนี่ยนะครับท่านไม่ได้โหเส้นเอ็นเปื่อยร้ายแรงจริงๆถูกไหมครับนะแล้วมันยังมาตอกย้ำประเด็นกับที่ท่าน นายกนะครับแพทองธารนะครับแถลงข่าวอีกบอกว่า ถ้าพูดไปแล้วคุณก็ไม่เชื่อถูกไหมครับนะนั่นคือตัวนายกเองนะครับนะก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนะครับนะ ว่าจะมีคนเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นว่าก็อยากจะบอกนายกครับถ้าพูดความจริงนะครับคนเขาก็เชื่อนะครับนะท่านทักษิณเหมือนถ้าท่านพูดความจริงคนก็เชื่อนะครับแต่ถ้าท่านไม่พูดความจริงต่างหากนะครับมันก็เกิดประเด็นตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะครับนะอยากจะบอกเลยว่าทั้งท่านนายกทั้งเพราะเป็นคนเห็นคุณทักษิณตอนป่วยจริงหรือตัวท่าน นายกทักษิณเองนะอดีตนายกทักษิณเองเนี่ยนะครับท่านเองรู้ดีแก่ใจนะครับท่านออกมาบอกเลยครับนะอย่าไปให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ท่านเองก็ไม่ต้องไปนั่งรอถามหมอหรอกเพราะตัวท่านเองเป็นคนรู้นะครับนะถ้าท่านออกมาพูดความจริงนะแล้วเป็นที่ปรากฏและ ข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับนะคนเขาก็จะได้กลับมีความเชื่อมั่นได้บ้างนะครับนะผมก็อยากจะฝากกับคนที่สนับสนุนท่านทักษิณทั้งหลายนะครับนะก็บอกท่านนะครับเอาความจริงมาพูดดีกว่านะครับนะอย่าไปยิ่งไปพูดแบบนายกแพทองธารนะครับแถลงได้ทุกเรื่องนะครับนะก็ยังแถลงได้แต่จะมาพูดเรื่องคุณพ่อบอกว่าพูดไปแล้วก็จะไม่มีคนเชื่อนั่นแหละครับนะคำพูดของท่านมันพันทอของท่านเองนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากในฐานะ เป็นคนไทยคนหนึ่งอยากให้ประเทศไทยนะครับ มีความเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวของผู้นำนะครับ คือนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณอดีตคุณทักษิณด้วยนะครับนะก็อยากจะฟังความจริงนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าความจริงมันปรากฏเชื่อนะครับนะท่านก็ จะได้ไม่โดนอยู่ในภาวะ ความเชื่อมั่นล้มเหลว นะครับณขณะนี้นะครับ